หมายเลข10เด็กหญิงกันนัชชาพงโอสถน้องไออุ่น หนัก 24 กิโลกรัมสูง 140 เซนติเมตรป.3 อนุบาลศาลาแดง องค์การบริหารส่วนตำบลโนนราศีส่งเข้าประกวด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญชาพงศ์สดชื่อเล่นหนูชื่อไออุ่น เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3
ผ้าสีระบือเป็นผ้าแบบไหนลูก
เป็นผ้าที่สวยงาม
สวยงามขนาดไหนคะ
สวยงามมาก
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ หมายเลข10นะคะ หมายเลข11เด็กชายเทวฤทธิ์ ประเพรดา น้องแท่นหม่อนนะคะ อายุ 24 ปี สูง 133 เซนติเมตรป.3 โรงเรียนอนุบาลวาปี องค์การบริหารส่วนตำบลยางส่งน้องเข้าประกวด น่ารักมากลูก ได้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเทวฤทธิ์ประเพรตา ชื่อเล่นชื่อน้องเทนมอน กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มาจากโรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม องค์การบริหารส่วนตำบลยางส่งเข้าประกวด เป็นกำลังเชียร์กำลังใจให้ลูกชายหลาคนนี้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ผ้าสีระบือเป็นผ้าสีที่สวยงามมาก และมี 15 สี เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอบรบือ ขอบคุณครับ
โอ้แทนหม่อนพูดดีจังเลยอ่ะนะคะ เสียงดังฉะฉานเชียว หมายเลข 12 เด็กหญิงเพชรดาสิริการวงศ์น้องน้ำฝน อายุขอโทษค่ะ หนัก 24 กิโลกรัม สูง 155 เซนติเมตรป.6 สาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เทศบาลอำเภอบรบือส่งน้องเข้าประกวด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรดาสิริกาญจนวงศ์ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำฝนค่ะ อายุ 12 ปี ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถมค่ะ เทศบาลตำบลบรบือส่งเข้าประกวดค่ะ ผ้าระบือเป็นผ้าที่สวยงามมาก หนูชื่นชอบมากค่ะ เชิญชวนทุกคนมาใส่ผ้าระบือกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับน้องน้ำฝนนะคะหมายเลข 13 เด็กหญิงปันทิตาสาเสนาน้องพาขวัญหนัก 26 กิโลกรัม สูง 135 เซนติเมตรป 4 โรงเรียนอภิสดาศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสิมส่งเข้าประกวด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปันธิตาสาเสนา ชื่อเล่นชื่อน้องพาขวัญค่ะ
อ๋อไม่เห็น
อยู่ป.4 อายุ 9 ขวบ เรียนอยู่โรงเรียนอภิสดาศึกษาค่ะ ผ้าสีของบรบือ สีสวยงามมากเลยค่ะ หนูชื่นชอบมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้สวยจริงๆค่ะ ทุกคนเก่งมีความกล้าแสดงออก หมายเลข 14 เด็กหญิง ปันธมาศศรัทธาคลัง น้องแพรวา หนัก 30 กิโลกรัม สูง 138 เซนติเมตรป.3 โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม องค์การบริหารส่วนตำบลยางส่งเข้าประกวด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปัทมาสถาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแพรวา อายุ 9 ขวบ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม องค์การบริหารส่วนตำบลยางส่งเข้าประกวด หนูคิดว่า ผ้า ไหมบรบือ 15 สี เหมือนรวม 15 ตำบลของบรบือรวมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีจริงๆค่ะ ข้อมูลเพียบเลย หมายเลข 15 เด็กชายคณิตพันธ์ขันพา น้องคาเมล หนัก 25 กิโลกรัม สูง 130 เซนติเมตรป.3 โรงเรียนอนุบาลจิตรานนท์กำนันบินตำบลหนองสิมส่งเข้าประกวด
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคณิตภาถอนภา ชื่อเล่นคาเมล อายุ 9 ปีครับ อยู่ป.3 โรงเรียนอนุบาลจิตตานนท์กำนันบินส่งเข้าประกวดครับ ผ้าสีระบือเป็นผ้าที่ใครได้ใส่แล้ว ทั้งสวยทั้งงาม ขอบคุณครับ
เห็นไหมน่ารักจริงๆเด็กนี่นะและหมายเลขสุดท้ายหมายเลข 16 เด็กหญิงนิตยาขันพา น้องนิ้ง หนัก 18 กิโลกรัมสูง 110 เซนติเมตรป.3 โรงเรียนอนุบาลจิตรานันท์กำนันบินตำบลหนองสิมส่งเข้าประกวด
ยังไม่ดังครับ ดังไหมไม่ดัง เออ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเนตยาขันพา ชื่อเล่นชื่อน้องนิ่ม อายุ7 ขวบค่ะ อยู่โรงเรียนอนุบาลจิตปานนท์
ผ้าสีบรบือ
ผ้า ห้าสีบรบือ
สวยงามมากค่ะ
มีถึงห้าสี
สวยงามมาก
สวยงามมากเลยค่ะ หนูชอบมากค่ะ ขอบคุณ
จ้า
เธอจบด้วยความน่ารักของเธอ เสียงปรบมือดังๆ ให้ลูกชายลูกสาวหล่าบรบือ โอ้ เนี่ย เป็นนางงาม เป็นนายแบบตั้งแต่เด็กเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อันนี้ลงให้นิดนึงได้ไหมคะ อุ้ยตาย
ได้ครับผม เอาลงเลยบ่ครับ
เอาวางตรงนี้ก็ได้ค่ะ แป๊บหนึ่งเนาะ ต้องกราบเรียนท่านคณะกรรมการนะคะ การแต่งกายของลูกชายลูกสาวหล่านี่ฟรีสไตล์ แล้วแต่แต่ง เพราะฉะนั้นท่านแขกผู้มีเกียรติอาจจะสงสัยหรืองงว่า เอ๊ะ ทำไมแต่งไม่เหมือนกัน เอาที่สบายเขาเลยค่ะ เขาสบายแบบไหนก็เอาอย่างนั้นเลย และก็เป็นความภูมิใจว่านี่คือลูกชายลูกสาวหล่าอำเภอบรบือ ป๊าด นี่แต่ผู้เป็นตาซัง เบิ่งแก้ม เบิ่งหน้าตา เอาละ รางวัลของผู้ชนะเลิศในค่ำคืนนี้ รางวัลชนะเลิศจะได้ 7,000 บาท รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง 5,000 บาท รองชนะเลิศอันดับสอง 3,000 บาท รางวัลขวัญใจประชาชน 2,000 บาท ขวัญใจประชาชนดูจากอะไร ดูจากดอกไม้ที่ท่านเชียร์ ใครได้เยอะ ก็สามารถที่จะได้เป็นขวัญใจ ตอนนี้ผู้จำหน่ายดอกไม้ของเราอยู่ตรงด้านซ้ายมือของท่านแขกผู้มีเกียรติ ขวามือของพิธีกร จะมีตั้งแต่ช่อละ 500 บาท เอายกขึ้นให้ดูหน่อยสิคะ ช่อ 500 คือช่อไหนคะ อ๋อ ช่อเบ้อเร่อเลย 100 บาท นี่เป็นกำเลยนะ นี่ช่อละ 100 ใช่ไหมฮะ 20 บาท เอาเป็นดอก